อืม
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
ภาพเต็มหมด ไม่มีขอบดำ
เอ๊ะแล้วตอนแรกพี่วงมีนเป็นขอบดำปะตอนที่แบบ
วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดเมื่อไหร
ขอบดำ เห็นไหม
ฉันคุ้นและเคยกับความเสียใจ
เราหมดเลยแค่
ขอบดำหมด
Oh my god สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางลมฝน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราเพื่อนเหงาสาวข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นนัด meeting พิเศษที่จะมา react เพิ่มเติมเกี่ยวกับ MV ของพี่ๆวง MEAN ค่ะ
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
อือฮึ
ก็วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าคนที่พูดอยู่ตอนนี้กับคนในรูป นั้น
ใช่ ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยว จุดประสงค์ของการมา react วันนี้ซ้ำสองคืออะไร
ก็คือเพราะว่าด้วยความที่คุณต้นว่านของเรานะคะดู MV แล้วก็พบว่ามันมีเหมือนกับมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมซึ่งเราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วก็อยากที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเออคิดเหมือนกันหรือเปล่าอะไร
ทุกครั้งเวลาดู MV อ่ะ perspective ของแต่ละคนหรือมุมมองของแต่ละคนเวลาดูอ่ะมันต่างกันหมดเลยอย่างวิงเงี้ยเวลาวิงดูอ่ะวิงดูตัวบุคคล
ใช่
<laughs> ไม่ต้องบอกนะว่าใคร <laughs> อย่างพี่กวาจิ
ย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะคะ
ใช่
ใช่
เรา
ค่ะ
พี่กวาจิอะ
ต้องดู
ชัดเจนมาก
พี่กวาจิเวลาดูอ่ะพี่กวาจิอ่ะจะดูแบบดูที่เส้นเรื่อง storytelling อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แอลบ้างแอลบ้างแล้วแต่อารมณ์
เวลาโฟกัสมันโฟกัสต่าง ใช่ ส่วนพี่ต้นว่านอ่ะเขาจะดูเฟรมเป็นหลักเขาจะดูซีนดูองค์ประกอบดูภาพดูความเป็นแบบ ดูความเป็น MV อ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ดูภาพรวมทั้งหมดฉะนั้นมุมมองเราสามคนอ่ะมันจะไม่ซ้ำกันเลย
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยแหละคือจุดสำคัญเลยที่ทำเพิ่มเพราะว่าไปดูย้อนหลังกันมาอีกรอบนึงแล้วมันเห็น
ถูก
detail ที่มันน่าเล่ามากแล้วไม่อยากให้ทุกคนพลาดก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง
คือ มันดูเร็วมากสำหรับ่ครั้งแรก
ใช
เพราะว่าการทำ reaction อะเนาะ มันคือต้องการความแบบความสด
ความ
ใช
และความรู้สึ
เรียวของ
่
กณตอนนั้นที่เราดู
ใช่
ซึ่งทีเนี้ยเราอะพอเรากลับแยกกันมาแล้วอะ แล้วเรามาดูอีกครั้ง เราได้ฟังเพลงอีกรอบนึงอะ มันทำให้เราแบบ นึก ภาพตาม MV อันนั้นอะอีกรอบนึง แล้วบางทีมันมีแบบจิ๊กซอว์บางอย่างที่เรารู้สึกแบบ อ๋อ แม่งเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
แบบเขาปูเรื่องแบบนี้นี่เอง แล้วทำไมแบบเกิดคำถามในคลิปแรกว่า ทำไมพี่เต้ต้องถึงโดนทิ้งตั้ง3 ครั้ง
หลายรอบ
ใช่
แล้วแบบว่า เอ๊ะ 3 คนนั้นน่ะ คนเดียวกันหรือเปล่า ที่เราเกิดคำถามกันตั้งแต่ตอนคลิปแรก
อืมอืมใช่
แล้วเราก็มาคุยกันก่อน แล้วก็แบบว่า มันต้องพูดอ่ะ มันแบบ
ใช่เรารู้สึกว่ามันไม่สุด
มันมี missing ใช่เรารู้สึกว่า เวลา4นาที50วิอ่ะ มันน้อยเกินไป
ใช
แล้วพอดูเสร็จปั๊บเรา
่
react เลยแล้วเราพูดสิ่งที่เราเห็นแบบ
ใช่
ผ่านกว่าตาเลย
ณตรงนั้น
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆอ่ะเราตัดสินใจกันเลยจริงๆในการทำ
เราไม่อยาก อืม
react คือเหมือนเราอ่ะจะแบบเปิดทุกอย่างรับอะไรมาเราจะ
อืม
react กลับเพราะฉะนั้นน่ะ
ใช่
รายละเอียดบางจุดที่มันอาจจะแบบแอบแฝงมา
ข้ามไป
เออบางทีเรามันดูข้ามไปจริงๆแล้วพอเรากลับมาดูอีกทีเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจถ้ามันได้แบบพูดขึ้นมา
อืม ใช่มันน่าพูดมันน่าเอามาถก
เออเพราะเรารู้สึกว่าในฐานะที่เราแต่ละคนน่ะก็มีงานที่เรารู้สึกว่าเราทำออกมาแล้วอยากให้คนน่ะ ได้รับทุก message ที่เราทำอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะรับ
ใช่ ใช่ เห็นด้วย
message นั้นน่ะของคนที่ทำผลงานแล้วบอกออกมาได้เรารู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆที่จะมอบให้กับคนทำผลงาน
ใช่ คนทำอะเขาจะรู้สึกแบบ
ใช่
อืม
เขาจะรู้สึกดีมากขึ้น
ใช่
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าพอเราสังเกตเห็นอะเราก็จะรู้สึกว่าเขาอะก็น่าจะดีใจที่มันมีคนแบบ
ใช
เห็นในสิ่งที่เขาแบบคิดมาแบบตั้งใจอะ
่ ใช่ อืมเห็นด้วย
ซึ่งอันเนี้ยเราอะยอมรับเลยว่าประเด็นที่เราจะเล่าต่อไปอะรอบแรกอะเราไม่ได้สังเกตเลยเว้ย
อืม
เราแบบคือดู MV ก็คือดูจริงๆจนเราอะมานั่งดูอีกรอบนึงแล้วเราแบบ
อืม
เฮ้ย
อืม
มันมีอะไรบางอย่างที่
อืม
เราอะอยากให้ทุกคนลองแบบลองคิดดูว่าที่ดูรอบแรกอะ
อืม
ได้สังเกตอันเนี้ยไหมอาจจะด้วยการที่เราเรียนฟิล์มมาด้วยเราก็เลยสังเกต
คิด
เห็นถึงสิ่งนี้ ต้องเปิดเสียงไหมอะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินนะ
เปิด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 เบา
อ่ะเปิดหน่อยหนึ่งก็ อ่ะเริ่มแรก เราอะเริ่มแรกเราอะจะคุ้นชินกับภาพแบบนี้เนาะคือในสมัยเนี้ยภาพอะมันถูกจะ
เออ
เป็นขนาด 16:9 คือเวลาเราดูหนังอะ เราดูหนังในโรงอะเราจะสังเกตไหมว่าเราอะจะเห็นภาพแบบไม่ได้เต็มข้างบนกับข้างล่าง
ใช่
มันคือภาพที่เรียกว่าแบบขนาดแบบ cinematic อะมันคือ 16:9 มันคือแทนดำแบบข้างบนกับข้างล่าง
ๆอ่า
ภาพมันจะถูกขอบเหลือเท่านี้
อืม
แล้วอันเนี้ยที่เราสังเกตอะคือส่วนใหญ่นะตอนเนี้ยมันจะใช้ภาพแบบ cinematic กันโดยส่วนใหญ่ณตอนนี้เลยก็
อืม
อ่า
คือก็จะเป็นพี่เต้ปัจจุบัน
อ่า
represent ความเป็นปัจจุบัน
พี่เต้ในวัยปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เสร็จปุ๊บ แล้วพอเลื่อนซีนไปอ่ะอันนี้คือผู้หญิงคนแรกที่เราเจอเนาะเปิดมา
อืมรู้แล้วนะว่าผู้หญิง3คนในเนี้ยก็คือไม่ใช่คนเดียวกัน
ใช่ไม่ใช่คนเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่
เสร็จปุ๊บ ข้ามไปอันเนี้ยคือเข้า คนที่สอง สังเกตเห็นอะไรปะ
ตอนเนี้ยหนึ่งสังเกตแล้วคือผ้ามันเต็มขึ้นกับลุคอะทำให้ดูเด็กลง
ใช่ภาพมันเต็มขึ้น
เธอฉันไม่ได้คิดเลยว่ามันจะ fade in มาเป็นแบบเนี้ยเลยอ่ะ
ภาพมันเต็มขึ้นมันคือขนาด 16
ใช่
ที่ไม่ใช่ cinematic
ซึ่งถ้าไม่บอกไม่ชี้เมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่รู้จ้ะก็คือแบบอ๋อเป็นแบบนี้เปลี่ยนคนก็คือไม่รู้เลยว่ามันหมายถึงว่าแบบ ปัจจุบันอดีต or something ไม่รู้เลย
ใช่อันเนี้ยก็เต็มเห็นปะที่พี่วงมีนก็เต็ม
อืม
ภาพเต็มหมดไม่มีขอบดำ
เอ๊ะแล้วตอนแรกพี่วงมีนเป็นขอบดำปะตอนที่แบบ
ขอบดำ เห็นไหม
ขอบดำหมดเลยแยกเป็นเฟส
ขอบดำหมด
Oh my god
มันเฟดจบตรงที่ตัดที่
What the fuck
ตรงนี้ตรงที่พี่กันสุดท้าย ปึ๊บแล้วกลับมาเต็ม
อ่า ล้ำ
อันนี้คือผู้หญิงคนที่สองซึ่งเราจะสังเกตการแต่งตัวว่าพี่เต้ไม่ได้ใส่สูทไม่ได้ดูปัจจุบัน
อืม อืม อืม
อืม
แล้วผู้หญิงเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ใช่
อันนี้คือคนที่สอง
อืมแล้วก็ฉากนี้ที่เราชอบมาก
ต่อไปผู้หญิงคนที่สาม อันนี้ก็คือยังอยู่เฟรมนี้เนาะ เสร็จปุ๊บ
อู้แล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอีฟเอานี้ให้จบก่อนอีฟก่อน
ใช่ อ่ะอันเนี้ยคือผู้หญิงคนที่สาม เห็นอะไรไหม
ภาพแคบลง
เห็น
ใช่
ใช่
ภาพแคบลง
เกือบจะจัตุรัสเลยอะ
มันคือภาพขนาด
อืม
ทีวีเว้ย4:3ก็คือพี่เต้เด็กลง เพราะว่าสังเกตจากอะไรอ่ะดูรถดิ
ชุดเสื้อผ้า
ไหนไหนรถอะไรอ่ะ อ่
รุ่นเก่าปะ
เก่า
า
เห็นไหม
อีเหี้ย
ไม่ได้สังเกตเลยเว็บแรกที่เห็นก็คือบอกเลิกกันที่ลานจอดรถไม่ได้ดูรายละเอียดอื่นเลย
อีเหี้ย
รถเก่าหนึ่งเสื้อผ้าผู้หญิงอ่ะสมัยนี้ไม่ได้แต่งแบบนี้ไม่ได้มัดผม
ใช่
แต่ฉันคิดไม่ออกเพราะว่าช่วงเนี้ยหลานฉันมัดผมอยู่
แสดงว่า อันนี้ไม่ฉันไม่รู้ว่าฉันเข้าใจถูกหรือเปล่างั้นแสดงว่าตั้งแต่แรก สองแล้วมาสามก็คือเด็กลงเรื่อยๆเรื่อย
ใช่
อ๋อ
มันคือไล่ย้อนเว้ย
เพราะว่าวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละก็คือเหมือนแบบที่กูถูกบอกเลิกนะปัจจุบันเนี้ย
ใช่ ใช่
มันก็ย้อนกลับไปในอดีตที่กูถูกบอกเลิกมาที่ฝนมันตก
ใช่ ซึ่ งอันเนี้ยคือที่เราอ่ะพูดกับวิงหรือพี่กวานี่แหละตอนที่เราบอกว่าพอเรามานั่งฟังเนื้อเพลงจริงๆอ่ะมันก็เลยไปตอบจิ๊กซอว์ที่เราอ่ะเกิดคำถามกัน3คนว่าทำไมแบบมันถึงมีแบบผู้หญิงคน
ๆอืม
อืมอืมอืม
เดียวกันหรือเปล่าแล้วทำไมพี่เต้ถึงถูกทิ้ง3ครั้งเพราะว่าเนื้อเพลงมันพูดว่าวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละวันนั้นเขาก็พูดกับฉันเหมือนที่เธอพูดมาเลย ก็แสดงว่าณปัจจุบันน่ะ
อืม
คือพี่เต้อะ
ก็ยังเจอเหตุการณ์เดิมๆอยู่
พูด ว่า เออแบบฉันถูกทิ้งวันที่ฝนตกเหมือนกัน
อืม
แล้วการที่เธอมาพูดแบบนี้กับฉันน่ะมันก็เหมือนกับที่อดีตที่ฉันเคยเจอ
อืม
เขาเคยเจอมา
เขาก็
อืม
แล้ว
พูดแบบนี้กับฉันเหมือนที่เธอ
และเขาพยายาม
อืม
พูดเลย
ปลอบใจตัวเองว่าพูดมาเลยเพราะว่าฉันน่ะฟังมาแล้ว
อืม
เออแบบเจอมาแล้ว
อืม คือมันเป็นแบบ in detail ที่นะวัดนะจุดนั้นน่ะเราไม่ได้วิเคราะห์จนถึงแบบตรงนี้จริงๆถ้าไม่ได้ดู
ก็พูดตรงๆ
ใช่
ซ้ำหลายรอบอ่ะ
อะค่ะ ดิฉันสมองช้าค่ะ
เนี่ย
เออใช
แล้ว
่
พอถึงฉากนี้ใช่ปะแล้วสุดท้ายตรงเนี้ยมันจะกลับตัดไป
เนี่ย
ภาพปัจจุบัน คือตอนจบ
คือวันนั้นฉันรับได้อย่างเดียวว่ามันคือความเจ็บปวดอะ
วันนั้นฉันรับได้อย่างเดียวเลยคือใครทำพี่โปเต้ทำไมทำหลายรอบ
ฉันอยากรู้ช็อตที่เหมือนเป็นลูกแก้วมันคืออะไรลูกแก้วแห่งความทรงจำที่เป็นผู้หญิงสามคนเหรอหมายถึงว่าแบบเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อันนั้นไม่ใช่ลูกแก้วแต่ที่มันเป็นเหมือนแบบลูกแก้วอ่ะ
อ่า
เออแล้วมันเป็นหน้าผู้หญิงสามคนพอดีเว้ย
ไหน ลูกแก้ว
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันเหมือนอยู่ในลูกแก้วเหมือนเป็นความทรงจำปะ
อาจจะเป็นสื่อได้ความทรงจำก็ได้
เออ
อันเนี้ยต้องอยู่ที่คนแบบตีความ
อืม
เราว่า แต่เราแต่
อันเนี้ยไม่ใช่รีแอคแล้วนะอันเนี้ยเป็นบทวิเคราะห์
มันเห็นแล้วมันแบบมันรู้สึกว่าแบบว่าเออเราเห็นตรงนี้
มันต้องพูด
อยากพูดฉันฟังคร่าวๆแล้วฉันก็รู้สึกว่าอยากให้พูด
อ่ะ อันเนี้ยเรามาสังเกตเห็นก่อนอีกฉากหนึ่งจากฉาก ห้องที่เราชอบกันอ่ะ
อืม
มันจะมีฉากหนึ่งอยู่ไหนว่า อันเนี้ย เห็นปะว่าเขาไม่ได้ยืนฝั่งเดียวกันแล้วอ่ะ เขามีบานหน้าต่างคั่นอยู่ตรงกลาง
แต่ตอนแตะกันอย่างเงี้ยคือเขาอยู่คนละฝั่งนี่เหมือนผู้ห่ญิงอยู่ข้างนอกห้องว่า
ใช
หรือพี่ปูเต้อยู่ข้างนอกห้อง
คืออันเนี้ยอยู่ในห้องเหมือนกันแต่เขาไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วอ่ะ
ไม่ เขามียืนซ้อนกันยืนคนละฝั่งแล้วก็อยู่นอกกับในห้องเว้ย
ใช
อันเนี้ยคือเริ่มจากอยู่ข้างนอกก่อน
่ เออใช่ แล้วก็มาอยู่ในห้อง
เนี่ย เห็นปะ
เออ
มันมีตรงกลางกั้นอ่ะ มันคือการแบบ
ไม่บรรจบ
เออมันถูกกั้นด้วยอะไรสักอย่างอันเนี้ยคือซีนแรกที่อันเนี้ยคืออันแรกที่เราสังเกตเห็นว่ามันมีตรงกลางกั้นเว้ยแล้วเราก็เพิ่งมาเห็นอันตอนเปิดตอนที่ดูเมื่อกี้อีกทีนึงว่า อันนี้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจไหม อยู่ไหนอะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นเสาไฟปะ
<gasps> จริงเหรอ
ไม่รู้อันนี้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะแต่ฉันแค่แบบว่าอะถ้ามันกั้นตรงนั้นแล้วอันนี้มันเกี่ยวไหมนะอันนี้ไม่รู้อาจจะต้องไปถาม
อี มึง เหมือนเรามาตามหา Easter egg เลยอ่ะ
อ๋อหรือว่าจริงๆเนี่ยพี่โปเต้อะถือร่มเตรียมไว้แล้วว่ามันก็คือเป็นวันแบบเนี้ยอีกแล้วอะ
ก็อาจจะใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็นไป
เหมือน
อาจจะใช่
ได้
รู้ตัวอยู่แล้ว
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจุบันเว้ยเรารู้สึก
เออ
เพราะว่าอันนี้ฝนยังไม่ตกตอนเนี้ย
ใช่
เออใช่
แล้วพอบอกเลิกปั๊บตกเลยแล้วนางกางร่มนางไม่เปียก
เหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าเตรียมใจว่าถ้ามันเป็นวันแบบนี้มันเป็นวันเหมือนแบบเป็น
ใช่
bad day ที่ฝังอยู่ในใจอะไรอย่างนี้ปะ
อืม
ใช่
แกเหมือนเรามานั่งตามหา Easter egg ในเหมือน
ใช่แต่สนุกสนุกมากเลยอ่ะแบบมันแบบว้าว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 อะไรอย่างเงี้ย
แก
ก็เอาจริงป้าฉันสารภาพตอนที่ฉันดูอะฉันไม่ได้สังเกตขนาดผ้าเหมือนที่ต้นว่านทำคือฉัน
ใช่
เหมือนกัน
เนี่ยฉันอะเอาโง่ๆเลยฉันนึกว่าขึ้นแถบดำอะให้เห็นเนื้อชัด
ไม่แต่ว่าก็ถูกแหละ
เพราะว่าช่วงแรกอะฉันอยากรู้ว่าเพลงพูดเรื่องอะไรเว้ยแล้วฉันรู้สึกว่า
แถบดำมัน มัน
อืม
ฉันพยายามเก็บทุกอย่างจนฉันน่ะแอบอ่านเนื้อ นึกออกปะ
อืม
จนแบบเหมือนช่วงหลังอะฉันก็เลยแบบอ่ะปล่อยไปแบบฟังเพลงแล้วฉันน่ะก็เลยไม่ได้แบบดูเนื้อในช่วงหลังเลยอะไรเงี้ยฉันก็จะดูภาพ
มีอันไหนอีกไหมพี่ต้นว่านมีอันไหนอีกไหม
ณตอนนี้เหรอ ยัง ไม่ที่เห็นน่ะที่เก็บได้แล้วรู้สึกว่าใช่อ่ะคืออันที่เล่าไปนี่แหละแต่เราอ่ะแค่รู้สึกว่าที่พี่กวาพูดอ่ะก็มีความเป็นไปได้ในจุดที่ว่าพี่เต้อะเตรียมล่มมาแล้ว
อืม
พอเขาดูแบบมาชัวร์ขึ้นตลอดทั้ง
เพราะว่ามันมี ใช่
ใช่
อืม
มันมีเนื้อเพลงท่อนที่บอกว่านี่ไง
มันไม่ได้มาชัวร์ขึ้นตลอดป่ะแก
เนี่ย ท่ามกลาง
ไม่
เพราะว่า
ลมฝนไปไม่ควรไม่จำ
หมายถึงว่าถ้ามองย้อนอดีตจนถึงปัจจุบันอะคือเขาเล่นให้มันดู
เออใช่
อืม
มาชัวร์ขึ้นอะ มองย้อนหลังมองย้อนหลังมองย้อนหลัง
ใช่
มอนดูจากข้างหลังมาข้างหน้าแต่ว่าตาม MV แล้วอ่ะคือ
ขึ้นมา เออใช่ มันจะเด็กลงไป
มัน flashback มัน flashback ไปอีก flashback ไปอีก
ใช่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  I'm sorry flashback ลงไปอืม
เฮ้ย Inception นั้นเนี่ย ใน flashback ใน flashback ใน
เออ
ใช่
flashback
คือเขาไม่ได้เล่าเรื่องตั้งแต่อดีตปัจจุบันไงเขาเล่าปัจจุบันแล้วถอยลง
แต่ฉันขอ เราย้อนอืม
ใช่
ใช่
ซึ่งแบบเออว่ะพอมานั่งดูแล้วแม่งแบบอืม แต่ฉันขออีกนิดนึงฉันชอบอะไรอย่างหนึ่ง ในหน้าจอตอนนี้มาก
คือ
ๆคือเพลงฉันจะไม่เป็นไร เพราะวันนั้นฝนตกแบบนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วคือฉันจะไม่เป็นไร
ฉันจะไม่เป็นไร
ฝากเพลงเพื่อนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากคุณชู
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ฝากคุณชูก้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเพื่อนร้องเพราะมากอินมาก
เพลงดีนะคะ
ใช่เพลงดีมากจริงอืม
เพลง
หมดยังอะคะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอะนี่เหมือนมาเลคเชอร์เลยอะแก
เอา
มันเป็นที่แบบกูดมากเลยนะ
อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยว ถ้าใครอ่ะเหมือนดูแล้วก็เหมือนแบบมีอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบมาลองคุยกันเนาะเหมือนสร้าง community ในการแบบ
อืม ใช่
เมาท์มอยจะได้ไม่เหงาเนาะใครเหงาเหงาก็มานั่งดู
อืม
MV มาแบบเมาส์กับพวกเราได้ยินดีที่จะแบบเหมือนเปิดรับฟังใช
ใช่ มาลองวิเคราะห์กันดูแบบว่า
่
หรือแบบใครแอบเจอแบบ
เผื่อ
Easter egg อะไรที่แบบว่า
อื ม
ใช่
โอ้มันอย่างนี้ไหมนะแบบลองมาคุยกันก็ได้ค่ะเพราะว่าเผื่อเราแบบดูแล้วเราก็หลุดไปเหมือนกันเนาะ
ใช่
อืม
ใช่เราว่าอย่างเงี้ยสนุกดีนะแบบเหมือนกับแต่ละคนประสบการณ์มันต่างกันการที่มันได้มาแบบแชร์ไอ่เดียร่วมกันอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่เหมือนแบบสนุกดีได้แลกเปลี่ยนได้เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบเราชอบ
ใช แบบ diversity มากความหลากหลาย่ในมุมมองอะไรเงี้ยอุ้ยดูสนุกอ่ะ
ใช ที่สำคัญคือเราเป็นเพื่อนเหงาสาวข้างบ้านเพราะฉะนั้นน่ะ
ใช
ก็สามารถ่ที่จะมาคุยกับเราได้นะคะ
ใช
ก็ถ้า
่
มีอะไรไอเดียที่น่าสนใจคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เราพูดกันวันนี้หรือว่าแบบ react ในคลิปก่อนๆน่ะก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็พวกเรา3คนเป็นแอดมินกันเองนะก็เดากันเองว่าถ้าเป็นในชื่อเพจอะ
แต่
ว่าใคร
ใครเป็นคนตอบ บางทีก็ลั่นๆกันคิดว่าแบบใช้ account ส่วนตัวแต่ก็ไปใช้ account เพจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็อยากให้ทุกคนอะ เดาเอาว่าใคร
บางทีถ้าเผลอไปลั่นอะไรใส่ใครก็
เดาเอาว่าคุยกับใครแต่แอบใบ้นะบางคนอ่ะในหนึ่งคนอ่ะมีหลาย
อืม
character แล้วแต่วันแล้วแต่เวลาแล้วแต่อารมณ์
ไม่ใช่มีแค่หลาย character มีหลายหน้าด้วยทุกคนดูหน้านี้นะคะ เราผ่านไปหน้า
หน้านี้แล้วเดี๋ยวรอเดือนหน้า
ข้างหลังนะคะทุกคนคะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจเราจริงๆตั้งใจว่าจะทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนแบบมาอ่านกันแต่ว่าทีนี้รู้สึกว่าอย่างที่พี่กวางบอกมันไม่เห็นภาพเนาะเราก็เลย
อืม
คิดเลยก็อัดเลยไม่ได้มีพร้อม
ใช่
อัด
เลย
เราอัดตอนไหนตอน5 ทุ่ม
เที่ยงคืนแล้ว 23:59ตอน
เออ
59
นี้
นาที
แล้วทุกคนก็คือยมแล้วเพราะว่าทำงานกันมาทั้งวันเมื่อคืนก็คือตัดคลิปกันจนดึก
สุดยอด โยม
ตอนเช้าก็ยังคงทำอะไร
ใช่
อ่ะเอาพูดตรงๆนะก็
รูปกันต่อ
เราอะอยากให้ทุกคนลองมาหา Easter egg ด้วยกันดูเพราะเราก็รู้สึกว่ามันมี
ใช่
บางอย่าง hidden อยู่ในนี้อยู่อะเออ มันสนุกดีและอีกอย่างหนึ่งคือเราว่ามันเป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับศิลปินเราว่าเพราะเขาตั้งใจทำมาก
จริง
เราว่าขนาดเราดูกันเอง3คนเรายังเห็นเยอะขนาดนี้เลยอะ
เพราะเราว่า ใช่
เราว่าคนอื่นๆก็น่าจะเห็นอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันเออ
อืม
มาให้กำลังใจพี่ๆพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องให้กำลังใจพี่ๆพวกเรานะเพราะว่า
ให้เป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะคะ
ใช่ล่าสุดที่พี่ๆเขาปล่อยเพลงอะที่เราบอกอะตอนเดือนมีนาระหว่างนั้นน่ะทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันโควิดอะ
อืม
พี่ๆเขาไม่ได้แบบ ปล่อยของสักทีอะแล้วมันมาแล้วอะ
จริงๆอ่ะจริงๆไม่ใช่แค่พี่ๆวง MEAN เท่านั้นน่ะต้องบอกว่าจริงๆช่วงเนี้ยเราอยากให้กำลังใจแบบศิลปินทุกคนเรารู้ว่า
อืม ทุกคน
จริงๆอ่ะทุกสาขาวิชาชีพทุกคนลำบากหมดแต่ว่าคน
ใช่
อืม
ที่เราเห็นและติดตามข่าวอยู่ตลอดเลยอ่ะแล้วก็อยากให้เขาได้รับความช่วยเหลือ ที่สุดก็คือศิลปินเพราะเราอ่ะด้วยความที่เรารู้จักแบบเพื่อนๆที่เป็นศิลปินป่ระมาณหนึ่งในส่วนตัวของเราเองแล้วเรา
ใช
อืม
รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเราก็
มันเป็น tough time อะแบบ
ใช่แล้วเราอยากที่จะให้กำลังใจเขาอืม
ช่วงเวลาอันโหดร้าย อืม
มัน
แล้วก็
ค่อนข้างลำบากจริงๆเพราะว่าอย่างเราอ่ะเราก็เป็นหนึ่งในนักดนตรี
อืม อืม
ที่มันได้รับผลกระทบคือเราเป็นกลุ่มแรกที่โด
แก นักดนตรีอะโดน
นหยุดเนาะ
audience ก็โดนเพราะ audience อยู่แต่ในบ้านมีปัญหาพอ audience อะส่วนใหญ่แล้วอะคนที่ติดตาม่ศิลปินอะก็จะออกไปเจอกันข้างนอกเราจะไปแบบ
ใช ใช่
อีเวนท์ที่มันเป็น outdoor ได้เจอศิลปิน
เราคิดถึงดนตรีสดมาก
ใช่เราคิดถึงการ mingle การพูดคุยกันในร้านการแบบเจอกันแบบหน้าต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งแบบนั่นแหละ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนนะคะ
ใส่ใจ
แล้วก็ถ้าเราเห็นแบบเหมือนคลิปของใครออกมา เราก็อยากที่จะมาทำแบบ react ทำคลิปอย่างนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เพราะก็จะเห็นว่าพวกเราก็จะพยายามทำแบบ production ที่ดีให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เพื่อ
ให้
ใช่
support ทุกคนนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเป็นกำลังใจเล็กๆให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปดู
ใช่
MV ของพี่ๆวง MEAN ด้วยแล้วก็
ใช่
ศิลปินท่านอื่นที่ออกเพลงมาในตอนนี้เนาะทุกคนต้องการกำลังใจ
ในช่วงนี้
ใช
แล้วเราก็เชื่อว่าการที่ศิลปินออกเพลงมาให้เราฟังอ่ะมันก็เป็นกำลังใจให้เราเหมือนกัน
่ ใช่
ใช่
แล้วก็อย่าลืมฝากกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้พวกเราแอบบอกไว้เลยว่าไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ที่เป็นการ reaction เท่านั้น แต่ว่าก็จะมีคอนเทนต์คอนเทนต์ว่ะ ก็จะมี พวกเราก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ ที่อยากให้ทุกคนน่ะติดตามเหมือนกัน ก็มาดูกันว่าพ่วกเราแตงกวาต้นว่าแล้วก็แทรอนจะสามารถหากิจกรรมหรือว่าคอนเทนต์สนุกๆอะไรที่จะมาช่วยแบบคลายเหงา
ตามใช <chuckles>
ให้ทุกคนแบบเหมือนดูเพื่อคลายเห่งา
ใช
ว่าจะมีอะไรบ้าง
เราจะมาเป็นเพื่อนคลายเหงาเพราะพวกเราว่างอยู่ตลอดเวลา
เราไม่ว่างแต่เราเหงามากค่ะทุกคน
ใช่
ใช่ ก็ได้เราไม่ว่างแต่เราเหงา
เราไม่
ใช่เราไม่จริงๆแล้วเราไม่ว่างเลยแต่เราเหงามากจนเราทำทุกสิ่งเนี้ย
เราเป็นคนเหงา
ใช่
ขึ้นมา
<chuckles>
นะวันนี้เราก็พอแค่นี้ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ออกเร็วๆนี้ยังไงอย่าลืมกด subscribe กด follow
ฝากกดไลค์ ใช่ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฝากทุกๆช่องทางของพวกเราด้วยนะคะ ก็กดไลค์กด subscribe กดไลค์แล้วก็กด follow กดกระดิ่งเตรียมไว้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ เหมือนกด โอ๊ย เธอฝากอะ
อะไร
เธอฝากอะฉันลิ้นพันละ ฉันพูดเยอะแล้ววันเนี้ย เธอฝากปะ
<chuckles>
ก็นั่นแหละ หลักๆสำคัญก็คืออย่าลืมไปกดไลค์เพจเรานะคะ เพื่อนเหงาสาวข้างบ้าน Lonely Girls Next Door นะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าใครเนี่ย อยากจะตาม YouTube เราก็เหมือนกันเลย Lonely Girls Next Door เพื่อนเหงาสาวข้างบ้านนะคะ ก็อย่าลืมไป
ใช่
กด subscribe กดกระดิ่งไว้ แล้วก็ถ้าว่างๆเหงาๆก็ไปกดดู reaction EP แรกก็ได้นะคะแล้วก็ดู
คอมเมนต์คุยกันได้
ด้วย ใช่ แล้วก็ติดตามว่าต่อไปเราจะทำอะไรกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะทุกค
บ๊ายบาย
น
บ๊ายบาย
ค่ะ
อุ๊ย เป็นเหงาใส่เลยอะ รู้เลยอะว่าง่วง <chuckles> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย